สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมมอสธีรานุวัฒน์เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะพามาชม ฝูงควายของชาวหมู่บ้านโคกใสนะครับ ตอนเย็นมันก็จะเอาควายมา ลงน้ำนะครับผม ภาษาบ้านเฮาเรียกว่าเอาควายมาแหมบน้ำนะครับผม วันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์คุณตานะครับครับ เดี๋ยวขออนุญาตเด้อ อันนี้เป็นไม้เนาะ เอ้คุณตาชื่อหยังครับ
คือพ่อใหญ่มานี่
อ่าพ่อใหญ่มะนีนะครับผมอ่าตอนนี้เอาควายมาแหมบน้ำมีควายจำนวนจักตัวครับ
ใหญ่มีสิบแปด
มีสิบแปดตัวนะครับควายเพิ่นเนี่ยกำลังแหมบน้ำอยู่ข้างหลังอยู่ เอ้ เดี๋ยวนี้เขามาให้ราคาหลายบ่
ไม่ เมียตู้ว่านให้สองหมื่นให้ขายหัวเนาะ
อ๋อโห ควายก็อยู่ราคาประมาณอ่าหลักสองหมื่นนี่นะครับตอนนี้ แต่ราคาก็ดีอยู่นะครับ เอเลี้ยงควายมาจักปีแล้วครับนี่
ไว้จะขาแข็งพิงคนเดียวมา
บ่อ๋อ มีความรู้สึกยังไงครับหักหักควายบ่
ไม่จังบอกว่าหักเนาะกล้วยเลี้ยงกล้วยมันก็ดีก็เนี่ยอื่นอยู่มันรอบปีก็
แม่นบ่ ครับธรรมศาสตร์เนาะ
เขาก็ได้ขาย
อืม
กี่ฝุ่นก็ได้ขาย
ครับ
เนี่ยเขา
ขี่งัวขี่ควายก็ได้ขายหมดเนาะ
เนี่ยเขาจองไว้ร้อยถุงมันจะนี่มันมีท่านเขาอยู่นี่
ครับ อืมนั่นครับตอนนี้ขี่ควายก็ยังเป็นประโยชน์นะครับสามารถเอายังพี่น้องถ้ามันพ่นเพิ่นไปใส่สวน
ท่าน
อ่ามันพ่นแพร่ว่าเพิ่นก็ยังมาจองอยู่อ่าขี่ควายบ้านโคกใสนะครับเป็นซื้อไว้เป็นคอกเขาจองเป็นปีได้เห็นบ่ครับ
โอ้ยเขาพยานเนาะราคามันทั้งหมด
อืมนั่นเนาะครับอยู่ปิดละที่เท่าไหร่ครับขี่ขี่ควายเฮาเนี่ย
ไม่ขายเป็นถุง
ขายเป็นถุงถุง
สามถุงร้อย
สามถุงหนึ่งร้อยนะครับ ขี้วัวขี้ควายก็มีประโยชน์นะครับผม ครับไอตอนนี้ผมก็ว่ารบกวนคุณตาโดนแล้วครับก็จังไดก็ขอบคุณคุณตามณีหลายๆเด้อที่ให้ความรู้ครับ นี่แหละครับการบรรยากาศบ้านเฮามาเลี้ยงควายก็จะแบบเรียบง่ายนะครับนั่งอยู่ข้างทาง เราสัมภาษณ์แบบสดๆนี่ก็เป็น พอตีนี่ครับเดี๋ยวพอตีสวัสดีไอพี่น้องเฮาเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องมาครับ อันนี้ก็อ่าเป็น ซื้อปลาปลาแว่นะครับผมอันนี้ก็ อ่าแม่แม่ยาครับเพราะนั้นอันนี้พอตีมีควายจำนวนจักตัวครับมาแมบนำ มีสี่ตัวนะครับพี่น้องแล้วก็แม่แว่มีควายจักตัวครับ เจ็ดตัวเนาะประมาณประมาณเจ็ดตัวประมาณเป็นว่าแล้วก็ไอ้คุณแม่ย่ามีจักตัว
สี่ตัวจ้า
สี่ตัวเพิ่นร่วมกันแล้วอยู่นี่ว่ามันเป็นล้านหนึงแล้วนี่ราคาควายอะไรครับ อ๋อ ครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งทางควายดอนได้บัดนี้ ได้บรรยากาศดีๆนะครับ นี่คือบรรยากาศทางตันอีสานบ้านเฮานะครับผมนี่มาเพิ่นจะเอาควายมาแหมบน้ำอยู่ฝั่งข้างนี่เห็นบ่ ตัวงามเนาะ เป็นควายดอนนะครับบ้านเฮาเอิ้นควายดอนนะครับ งามบ่ ครับอันนี้จะเป็นควายของฝูงของตาน้ำสิน ผู้หลักผู้ใหญ่ของหมู่บ้านโคกใสนะครับ แต่วันนี้เพิ่นไม่มานะครับ ให้ลูกหลาน เอาควายมาเลี้ยงแทนนะครับวันนี้เอามาแหมบน้ำนะครับภาษาบ้านเฮาเรียกว่าแหมบน้ำนี่ตัวงามครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบักเฒ่าแก่ที่สุดในหมู่บ้านควายดอนเขาเงางามพร้อมตัวนี้ไป นี่แหละครับผม ควายดอนที่ผมว่าเก่าแก่ที่สุดในหมู่บ้านโคกใสผมว่าแม่นตัวนี้แหละครับ เป็นควายของคุณตาน้ำสินนะครับ สวยงามครับกำลังกินหญ้าเลย ครับผมพี่น้องอ่าอันนี้เขามาช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับผมก็จะพามาเบิ่ง อ่าบรรยากาศน้ำท่วมของ ทางตันนะครับตอนนี้คือเป็นตอนที่น้ำยังท่วมอยู่นะครับ ถ้าเป็นช่วง อ่าน้ำลงนะครับประมาณช่วงเดือนมีนาเมษาไปนะครับอ่าพื้นที่ตรงนี้สิมองเห็นสุดหูสุดตาบ่มีน้ำนะครับจะเป็นคล้ายๆว่าสนามกอล์ฟเลยนะครับ ยามน้ำขึ้นน้ำท่วมเนี่ยก็จะเห็นเป็นคือยังทะเลนะครับผม จังไดก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับผมที่ติดตามเพจเพิ่มพูนทรัพย์นะครับแล้วก็ผม มอสธีรานุวัฒน์นะครับ ใครที่เขามาชมคลิปนี้ขอให้ร่ำรวยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะครับผม ผมว่าจะได้ที่ผมบอกไปผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยนะเด้อผมอาจจะ ยังเป็น มือใหม่อยู่นะครับกำลังหัดทำคลิปนะครับจังไดก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยพี่น้อง บ๊ายบายครับผม